เพื่อเป็นการลดความแออัดหน้าห้องตรวจผู้ป่วย บริเวณอาคารอเนกประสงค์ 6 ชั้น วันนี้จะมาแนะนำขั้นตอนการเข้ารับบริการ แจ้งลำดับคิวการตรวจผ่านแอปพลิเคชัน LINE ค่ะ เมื่อผู้รับบริการทุกท่านมาถึงโรงพยาบาล จะต้องเข้ารับการคัดกรองบริเวณจุดคัดกรอง ด้วยการวัดไข้พร้อมซักประวัติความเสี่ยง ซึ่งบริเวณจุดคัดกรองจะมีการลงทะเบียนด้วยมือ หรือการสแกน QR Code ไทยชนะค่ะ เมื่อผ่านจุดคัดกรองแล้ว จะนำไปสู่ขั้นตอนการชั่งน้ำหนักและวัดความดัน ให้ผู้ป่วยจดบันทึกค่าที่ได้เก็บไว้ด้วยนะคะ จากนั้นให้วางบัตรนัดในตะกร้ายื่นบัตร โดยวางให้ตรงกับห้องตรวจในใบนัดนะคะ เมื่อเจ้าหน้าที่เรียกซักประวัติเรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่จะให้ผู้ป่วยสแกน QR Code เพื่อเข้าสู่แอปพลิเคชัน LINE ค่ะ โดยการเปิดแอปพลิเคชัน LINE ให้ผู้ป่วยเปิดผ่านมือถือ จากนั้นสแกนไปที่ QR Code ของคลินิก โดยพยาบาลจะเป็นคนแจ้งค่ะ เมื่อสแกนแล้วตัวแอปพลิเคชันจะเข้าไปยังหน้ากลุ่มของคลินิก จากนั้นให้กดเข้าร่วมกลุ่มเพื่อสำหรับรอการเรียกคิวค่ะ คราวนี้ท่านก็จะมีเวลาแล้วนะคะ สามารถนั่งรอตามจุดต่างๆของโรงพยาบาล หรือไปทำธุระเล็กๆน้อยๆได้ก่อนเลยค่ะ และเมื่อถึงคิวของท่าน เจ้าหน้าที่จะถ่ายคิว และส่งเข้าไปในกลุ่ม LINE เพื่อแจ้งคิว ว่าถึงคิวผู้รับบริการแล้วนะคะ ท่านสามารถเปิดดูแอปพลิเคชัน ว่ามีข้อความเรียกตรวจหน้าห้องตรวจหรือยัง เมื่อมีข้อความส่งเข้ามาว่าถึงคิวของท่าน ให้นำบัตรคิวไปหน้าบริเวณห้องตรวจเพื่อรอรับบริการได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้การรอเรียกคิวตรวจก็ไม่ใช่เรื่องน่าเบื่ออีกต่อไปนะคะ เพราะเราสามารถเช็คลำดับการเข้าตรวจผ่านมือถือ ผู้รับบริการจึงสามารถประมาณเวลาการเข้ารับบริการได้สะดวกมากขึ้นค่ะ